มาอีกแล้วนักน้อยวันนี้อากาศเย็นเนาะหรือเนาะ
ครับปู่
อากาศเย็นอารมณ์มันก็เย็นไม่ใช่อารมณ์ร้อนนี่วงปู่ตาปู่คือพระข้าปู่ผู้ปู่บุคคลเจ้าคือเจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่อง วันนี้เป็นวันที่29ใช่ไหมเยอะ
ครับปู่
วันที่29 สิงหาคม 2566ร่วมบุญมาตลอดว่าฉันว่าลูกร้านขอพรจากองค์ปู่อีพ่อเบ้าปากอีพ่อเป็นคือเป็นเกลืออีหรือว่าฉัน มือว่านบอกเคย เก้าคลิปมันก็ออกเก้าคลิปต้องว่าของหลอกสามหลอกว่าเมืองว่าเรื่อง
ครับปู่
ผู้ใดก็ได้สุขตายผู้บ่ได้เหยียบโอ้ยเหยียบมือมรมาเมืองอีพอ มาคือผูกคือเกินน้องยืมเนาะ
ครับ
บ้านนี้ยังเชื่อมของเขาได้ผู้ขาไปเอารอบอีกรอบผู้ชายยืมตายเองแข็ง นั่นแหละ มันรู้คือบุญบารมี คือพอว่าไปแล้วผู้ละคนเก่าท่าน
จ้าปู่
ผู้ละคนเก่าได้แม่ว่าเรื่อง
ครับปู่
คือเขารักป่านั่นแหละ
ครับ
น้ำมันมาน่ะเรื่อง
ครับ
ขบุงห้างขบุงชื่อผมเด้
ครับปู่
ยกท่านยกว่าท่านผมเด้โดดออกกับมือโดดเข่ากับมือ
ครับ
มันเปิดกันขันเด้คือกันกับข้าวงกขบุงแนวป่ามันขึ้นมันบืนน่ะมาเรื่อง
ครับปู่
แต่โดงเรียงโดงเรียงโดงเรียงว่าเอาท่านกับท่านนะว่า น้ำมันเชี่ยวนะ ร่องเบิ่งเถอะ มือนี่คือการเรื่อง
ครับ
เอาท่านกับท่านเรื่อง
มื้อนี้ก็ได้
เอาว่าท่านกับจำเป็นเนาะเพราะฉะนั้น
ครับ
ยังว่าถามว่ารอบไหนมันมีร้อยรอบมือนึง
ลอยรอบ
แม่บอกอะไรเรื่อง
ครับปู่
จะบุญบารมีแต่ว่าอันเบามามันออกคือเก่า บ่มือ ผู้กล่าวว่าบ่ออกเกินไปบ่ได้ถ้ามันบ่ออก เลขตรงนั้นมันถือเก็บทองเมื่อคืน
<laughs>
มันถือขาถือแข้ง มันเปิดกันแข่งเรื่อง
ครับปู่
เพราะฉะนั้นตัวได้คือพอเบามามันออกลูกเราเรื่อง
ครับ
เพื่อนจะว่าลูกร้านมาถือเขาถือรอบว่ามันเถื่อกระดุงห้างมันกระดุงคือ ห้างก็คือห้างหลายหลายเรื่องรอด
ปลา ห้างไรปลาก็รอดติปู่
มันห่างอะมันรอดเรื่อง บัดนี้คืออะไรเรื่อง
ขี้ไร ที่
คืออะไรงบมาทัน
ยกท่านปู่
โดนออกหมดเรื่อง
ครับ
แห้งมาขึง มันคืออะไรเนี่ยแห้งมาขึง
ครับปู่
เข้าใจว่ามันแค่เอง
ครับ
แห้งเขามาขึง มันงกมาได้มันโดนออกหมด ช่วงงกขึ้นมาได้น่ะป่าหนีหมดแล้ว เหลือแต่กุ้ง แล้วจะประมาท
ประมาณ
หูจักประมาทว่าเรื่อง
ผมใจอยู่ครับปู
ประมาทประกาศเนี่ยนะ
ครับ
จักปึกไร ไปอืดกระตึก ไปอืดหูจักว่าหวาน
บ่รู้จักจ้ะปู่
ผมใจอยู่ครับปู
ตัวน้อยๆน่ะไปอืด
หรือไม่คือปลาข้อนะปู
หมกแซ่บ
แต่ว่าปลาขาวมันโดดสะดุ้ง
ครับ
มันหาวก็เหมือนปลาขาวหัวแข็งน่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าปลารสบัดนี้เรื่อง
ครับปู
ปลารสก็รวยรวยออกเรื่อง
ปลารถบ่ปู
จับบ่มันคันบ่ตายมันบ่รู้มือเด้อปลารสน่ะเรื่อง
รวยรวยเด้อบ่ปู
ไร ไปเรื่องถึงเรื่องถ้ากุ้งคือน่ะ
ครับ
หาเทียบไปยังออกได้เด้อคือปันได้ก็ได้ มันเปิดกันค่ะ เพราะฉะนั้น ลูกหลานจงพินิจพิจารณาใช้สติและปัญญาและก็ตั้งใจเรียน เวลาคุณครูเพิ่นสอน เวลาอาจารย์เขาในห้องน่ะว่าไม่ว่าถูกกัน จับปากกามา สมุดมาเจ้าจังหนาเก้ามันเต็ม
อืม
มันคือจะทำทันบ่เท่า มือเสียงหัวขอมาหัวขอ หัวข้อ การยกสะดุ้งวันที่29 สิงหาคม 2566ปู่ตาบอกว่า ถ้ายกขี่หลายแหงเราไม่ไหว ถ้ายกห่างเกินไป อย่ายกห่างนะเด้อป่ามันก็รอดอยู่นะ
ยกทีๆเลยบ่ปู
เพราะฉะนั้นก็ขับว่างฉันก็เริ่ม
สับบ้านด้วยปู
โอ้ยเจ้าทุกรอบมันก็ตายหมดน่ะนะ ก็คือเอาได้เอาดีรอยแรกกันก็คือรอยแรกกันมันก็เป็นข้อกันก็ผู้ขายก็ได้ ก็เขาเกี่ยวเงินขายเยอะ ก็หูกักครับวางใส่ตัว
ครับปู
โงกสะดุ้งมองนี่มันว่าถือเขาก็ง่ายมองไม่ใส่ตัวเดียวคือถือว่าปื้อแต่เกี่ยวแต่น้ำเก่าอยู่หัน
ครับ
หูกักทำไมฉลาดใช่ไหม ฉลาดแต่ว่าเฉลียวก็คือเก่านั่นแหละว่า มันก็แล้วแต่บุญบารมีไขมัน แล้วแต่บุญถึงสร้าง แล้วแต่บุญถึงทาง การกินการท่านก็แตกต่าง คือจะงกไข่บุญก็แตกต่างไข่บุญคือไข่บุญห้างไข่บุญกลางเข้าใจบ่
ครับปู
เมื่อแต่ป่าคำว่าป่าก็ยังมือไรอื้อห่อคือกันเดิม
ครับ
ป่ามัดป่าอืดปลาข้อน้อยปลาข้อกั้ง ปลาโรด ปลาเชื่อม ปลากระเงง รู้จักไหม มันมือแล้วป่าเพราะฉะนั้น คือชื่อว่าป่า แต่ว่ามือหลายชนิด คือกันชื่อเลขนั่นแหละ มือหลายรายการ <laughs> แม่นบ่อีนางกองกอย
จ้า
มันบ่มันชื่อเดียว
แสดงว่าแปดมีหลายรายการเนาะปู่
กับโปรดสงสารผู้เบิ่งได้เนี่ย คู่เพื่อชีวิตใจออกมาได้จนแหวนเดียว มันบ่มันเรื่องง่ายๆเด้อบักเสียอือ มันบ่ง่ายคือบักกล้วยบอกบักกล้วยเข้าปากได้เพื่อถึงมาตั้งหัวขอวันนี้วันที่29ลูกตั้งแต่พ่อพุ่มฟูผมจะเรื่อง
ครับปู
พ่อพุ่มฟูตั้งตีสี่ปุ่นน่ะตีคือตีห้าปุ่นเด้อพอเริ่มทำการบ้านน่ะ เริ่มทำความเข้าใจ กับวิชา คือว่าแสดงมาสรุปให้ลูกให้หลาน <laughs> มันเรื่องง่ายๆมันคือปอกกล้วยเข้าปากเรื่อง
ครับปู
บ่มันคืออยากมาขอได้ขอเอาขอได้ขอเอาคือผู้ขอกันไง พ่อก็ต้องใช้วิชาคือกันนะ ต้องคือว่าสิได้มาจบปริญญาเนี่ยเรื่องมันว่าของง่ายเรื่อง
ครับ
มันขี่โต๊ะโต๊ะเรื่อง
ครับปู
มันเปิดตอนเปิดโตคนนี้ มันจังไงว่าเป็นขนาดนี้ ว่ามันพ่อพังเพ้อว่ามันพ่อตังเว้า มันก็มือหัวขออยู่ว่า มือว่าคือข้าวเก่า มันมือคือว่าช่วงสิบายนี่แหละมันมือคือว่าเนี่ย
วันที่29นี่บ่ปู
ว่าคือข้าวเก่ากะสิหิวเข่าได้บ่ายหอดบ่ายหรอก
ครับปู
เพราะว่าอากาศก็ดีมากว่ามึง
จ้าปู่
ครับ
ก็จะกินตามนั่นตามมือละลืมบ่ชอบชอบชอบปากหรอกโดยเฉพาะแม่คู่ ตามอันปู ว่าข้าง ตามกุ้ง ตามหอยเครื่อง ตามเท้าตามไทยตามมั่วตามทั่วตามแตงพวกน่ะมันหลายตามเรื่อง
ครับปู
บัดที่นี่ยากเงินเลยบัดนี้เรื่อง
ครับ
ให้คือตำตะพัวก็คืออยากตำบักแตงเงินคือมือคำนึงเนาะว่าคำบักเสียอื่นเรื่องประหยัดเรื่อง มันเป็นแค่ประหยัดของแกว่าเรื่อง
เอาปู่
มันไกลว่าที่หนึ่ง จะมือก็มันคือนั่งต่อมัน
อืม
บอกแค่อื่นคือประหยัดน้ำว่ามือ
ครับปู่
ประหยัดได้คือบอกว่า อยากจะมือตอนดากมันน่ะ ให้คือใกล้มือทั้งหมูแล้วเนาะ
จ้าปู่
บอกแค่อื่นอันช่วงเร็วๆหนึ่งน่ะ
ครับ
อยากกินตามอื้อหยังบอกมา
ตำข้าวปุ้นปู่
โอ้ตามคำพูดบอกเป็นเคยเป็นช้าอย่าง โอ้ บีบกับว่าเปิดเนาะ มันกับว่าแพงดื้อแหละขั้นตามเขาปุ่นนะลืมเขาก็ลงขึ้นเรื่องมากมายดื้อ
ตำ
เขาปุ่นเขาก็ขายแค่โลละ60 60นึงไหมลืม
ตำโอ้เดี๋ยวไปสั่งใส่ช่วงเที่ยงตรงนี่ล่ะปู
เขาขายเป็นโลโลละ60บอกแค่ไปจากไปซื้อตาม ไปคือจำมันจังแคบคือพอจำเอามันว่าแคบคือนักก็ไม่เฮ็ดเข้มเฮ็ดจางเฮ็ดบ่นัวเฮ็ด จิ๊กหรือเฮ็ดกรอกหรอกว่าซั่นไปคือเอาร้านอีหยังเนาะอีหัวแดงๆปากหวานๆน้ำลายมันคือบ่อยู่ใครคือแบบนี้ เริ่ม
ครับปู่
แต่ว่าระวังเด้อลูกเด้อไปคือจำบักฮุงน้ำคนปากหวานนะลูก หาได้เชื่อถือกินจำบักฮุงคือน้ำลายไหล เออแล้วก็ทำท่าบ่เห็นนะลูก เออวันนี้ลูกค้าไปทั่วกินแซ่บแซ่บพนมไร่ไม่ขาดอยู่ใช่ระวังนะลูกเด้อ สังเกตว่าสิไปคือตำมั่วตำแต่งคือกัน ท่านผู้ใดปากหวานๆระวังให้ดีลูกจะกินน้ำลายไม่ขาดเนี่ย เออวันนี้เยี่ยม
ครับ
ถ้าพ่อให้มันยืมตามบักคูพ่อคือพ่อชื่อเลย พ่อก็ไว้ว่างใจ เมื่อจะฟักรากพ่อกับมันได้หยวกนะเยี่ยม มันก็บอกเสียอีกจริงแค่ว่าค่ะว่านั่งท่านหัวใจว่าเยี่ยมเฮ้ย พ่อบอกเก่ง พ่อว่าเอาปู ถึงโทษว่าค่ะปู ตัวนี้แค่แค่ประกันที่ รักเบิ้งอยู่ไม่ก็ทำได้อยู่แค่ บอกแค่เองมาถึงตัวแล้วบอกแค่ เรียกมือว่าค่ะ เพราะมันธรรมดาเรื่องกันนะว่าเรื่องนั้นเอาขึ้นพิจารณาดูเด้อ
ครับ
ท่านอยากจะกินน้ำร่ายว่าขาดแต่ทุ่มปากหวานๆปากหวานๆนั่นเหรอลูก ที่พอจะบอกร้ายคือว่าได้ขายหรอกว่าธรรมขาดก็ได้ เขาถึงจะเอาแนวปิดปากไว้ได้เรื่องมา
ครับปู่
เอออยากคนสังเกตปากอีพอว่าปากหวานบ่ได้ขายตำบักหุ่ง พอจะเบาเลยก็ขายยากก็คือ พ่ออยู่อย่างนี้พอเบาเรื่อง
ครับ
ไปหาแนวมาปิดปากเรื่อง
ครับปู่
เออการดูข่าวว่าเขาร่างว่าข้างที่พ่อไปหาบอกความจริงลูกก็เฮ็ดเฮียเป็นบางครั้งคือดอกว่าข้าง เออว่าจะเฮ็ดเฮียใช้ทุกโคกหรอก เนาะโอ้ยนั่นน่ะว่าข้อแข็งก็เบาแล้วพอช่วยกินนะคือตามกินเองหรอกว่าข้าง เบาค่ะว่าแค่เองก็คือมันมักคือ ตามเขาพูดมันตามกินได้มันก็คือไปคือเพราะเรียกว่าอยากมันคือว่าทำให้เขาอยู่ใช่ อยากกินได้มันมาบอกคือไปไปคือไปเงินกับว่ามือครับ เออช่วงบ่ายๆจักบ่ายของจะไปจัก6 10 6 10อ่ะ
ช่วงบ่ายสองติปู่
โคกละ60ไปคือเป็นโรคกับ60คือเก่าคือ
ครับปู่
จัดไปจัดด่วนเนาะเต็มที่อ่ะ
ครับ
รับขันก่อน ลูกร้านร่วมบุญมา ผ่านมาทั้งช่องบักเสียเรื่องบ่
ครับปู่
โอ้ได้คือเก่ามาคือเนาะ
ครับปู่
ทุกวันทุกวันลูกร้านได้ร่วมข้างมือไร้ราคาลูกร้านร่วมบุญมาคือเก่ากับมือเรื่อง
ครับปู่
เก้าคลิปกับมือคลิปเก้ากับมือ
ครับ
คลิปเกิดลูกค้าคือบ่มือผู้ใช้ใช้คลิปเกิดกันใช้คลิปเกิดไปจังไหม
ครับ
เนาะ อ้าวขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเอาใจลูกดอกคลิปเก้าเก้าคลิปคลิปเกิดหันว่ามือก็เขียนเอาก็ได้ดอกเนาะ
ครับปู่
หกคลิปกับว่ามือเขียนเอาเรื่อง
ครับปู่
ว่ามือคือมือจะเก้าคลิปกัน
เก่าเสีย
เก้าสิบเบิดมื้อ
อันนี้นางจึงจะนาร่วมถวายร่วมข้างพร้อมกับ แม่โยมคือเสนาถวายองค์ปู่ให้เริ่มมาคู่ว่าขันเงินคือพังบาทกับพวกมาได้คือเก่าพ่วง แก่วัดแก่โบนได้อธิษฐานกึกใหญ่ขึ้นใหญ่ทำเล็กเราหลักว่าขันทางบุญตลอดนั่นหลักว่าขันเกิดช้าหักอีพอหักมาคู่ว่าขัน อยากมากดูดอกแต่ว่าพอท่านพอว่าขันอ้าว ขอให้นางโยนคือเสนาพร้อมครอบครัวพร้อมกับนางกึกกันนางมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญ อันนี้ก็คือผ่านมาทางช่องแตงโมพารวยนางอัจฉริยาขนึกนึกขนึกนึกบ่ขนึกหลายบ่ลูก
จ้า
สนิท
โอ้แสดงว่าบ่ลืมกันค่ะเรื่องนอนลูกเนาะ
สนิทนิดเดียวที่ปู่
แล้วก็กูขนึกนึก ขนึกบ่หลาย กันนางคงคูณโรคคำนั่นก็กูบ่เปลี่ยนจะเตือนนะโรคคำ เอฟคือผ่านมาทางช่องแตงโมนางปืนนุชปักกระชันนางโอ้ ถวายเก้าเก้าวัดจื้อ เอางามก็ละเก้าเก้าเนาะ
งามสิปู่
งามแล้วเก้าเก้าเรื่อง
ครับ
งามก็คือเรื่องเก้าเก้า
ครับ
นางหัวเราะโอ้นางไพ่เราะ นางกระปุกกาแก้วนางตุ๊ตู่นางสาวรุพึงนางนาคามือพญานาคมาถวายเงินน้ำตัวนาคนาคา นางอุดรไม่ใช่นางขอนแก่นบรรลุมาพร้อมกับนางอัคนาการพันธ์นางสาวิชาเพลขาจ้า รวมบุญมาให้โชคให้ราบให้โชคให้มังขอเชิญเว้นหายขจัดโพยภัยออกไป ให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาเด้อลูกเด้อเอาแต่เรื่องแต่เรื่อง บ่อยากฟังความบ่อยพ่ออยากฟังอีพอร่ำบ่การจะคือให้แม่คู่แจ้งก่อนร่ำให้พ่ออยู่ บัดนี้เงินปัจจุปัจจัยเงินลูกหลานท่านมา90 บาท พ่อก็คือว่าก็คืออะไร คันบ่อยากให้ขาท่านได้ทุกวันให้ท่านแค่10 เกต10 เกต10 เกตกูอย่าลืม
ครับปู
ว่างั้นกับเป็นเรื่องเป็นข้างไม่ลืม นางสุกายอภัยราช พร้อมครอบครัวขาเร็วขาอีกงอตัวนั่นคือกระใหญ่นั่งแก่โง่ คือแกนะโอ้อันนี้ขาว่าเจ้าของได้เงินแล้ว
จ้ะปู่
ให้แม่คู่100ให้แก่โม่100ก็ได้ขีดแดงครึ่งครึ่งเพราะว่าขาอีนังเอาเร็วจ้าว่าค่ะอ้าว
จ้ะปู่
ขอให้นางสุกายอภัยราชมือโขกมือดักมือโขกมือไม้หึงหึงเบื่อเบื่อนะลูกนะ อันนี้ของใคร อันนี้นางปัญจรุชาดือนายมงคลชัยศิรารัตน์นอเขานึกจะอยากโอนเงินร่วมบุญมา9 เกิดสูงตามเป้า ได้หรือได้900คือหรือหมื่นเนาะ นางปัญจรุชาดือพร้อมกับนายมงคลชัยพร้อมกับนอท้องนึกจะย่ามงคลชัยเอ้ยพอหายกันได้ก็เอาบ่ได้คือลูกเงินบ่มือคือเก้าคลิปก็ได้ ขั้นบ่มือร้ายเดี๋ยวคือให้อื้อนั่งหนักหน่อยโอนไปจัก600หมื่นเด้อ พ่อได้ค่าน้ำหมูกน้ำมันเด้อนั่งหนักหน่อยโอนไปให้นายมงคลชัย600เด้อมึง พ่อได้ต่อชีวิตนะลูกเนาะต่อลมหายใจให้นายมงคลชัยไปเลย คือโอนก็คือโอนระยะแม่คู่ว่างก็คือ เท่าไหร่เนาะแม่คู่ว่างเท่าไหร่เนาะเดี๋ยววงกัน19
ช่วง
นาฬิกาคุณดิ
19 นาฬิกา
ก็คือว่างก็คือนั่งหนักหน่อยจัดการให้เด้อ โอนไปจัก600
19 นาฬิกาปูอ้อยค่อยสิว่างแม่ครูค่อยสิว่างติปู
ใช่ ถูกต้อง
ครับ
ให้มงคลใช่พ่อจะเปิดโต๊ะร่มหายใจจัก600คันดอก
สาธุสาธุครับปู
ว่าคือให้900นั่นแหละคือให้600 900นี่แหละมึงก่อนเด้อยืม
ครับปู
เดี๋ยวจะเงินปิ่นเมื่อคู่ว่า
ครับ
ขั้นหมายไหนก็คือ900ขั้นหมายหน่อยก็คือ600เมื่อคู่ว่า
สาธุสาธุปู
อ้าวขอให้นางปัจจรุตนายมงคลชัยพร้อมกับนาวท้อนึกจะยามือโคกมือรับมือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเอาจะเริ่มจะเริ่ม ใจก็ร้องชงมือนี่ถึงแน่หอดแน่แป๊บเดียวเริ่ม
ครับปู
มาคู่ว่าปึ้งเดียวก็ได้น้องนั่งหนักหน่อยกับโคตรใหญ่คือกัน
ครับ
นางออนอนงเคมือร่วมข้างเกดีกับองค์ปู่ ขอให้มือลูกค้าได้จบค่ะอันนี้ก็ขอจะลูกค้านั่นแหละยืมว่าขออย่างอื่นดอกว่าค่ะคือการงานขอให้เจริญก้าวหน้าอื่นนั่นก็มองอ้อน วันนี้อยากได้ลูกค้าก็เอาไป ลูกค้ามือเอาไปจัก60 คนแล้วลูกเด้อไหวว่าละ60นั่นน่ะ ไหวคือดอกเนาะใครบอกจะ มีเงินไปค้ำใครมือใครถึงนี่60ก็โอ๊ตคงเอาเด้อเด้อ มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวย บ่ยากเด้อ 60 ยืม
ครับปู่
บีบผู้ละหน่อย